สำหรับกุ้งอบซีอิ๊วค่ะ ทานคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดได้เลยนะคะ จบครบเรื่องงานครัว ทำกินทำขาย อิ่มอร่อยประหยัดไปกับช่อง Asia Food Secret ค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอุ๋ย Asia Food Secret นะคะ วันนี้ค่ะ อุ๋ยก็มีเมนูมาฝากค่ะ กุ้งอบซีอิ๊วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนประกอบกันก่อนเลยค่ะ ก็จะมีกุ้งนะ อุ๋ยก็จะใช้กุ้งประมาณ สามสิบ ตัวโลค่ะ วันนี้นะ อุ๋ยใช้ประมาณครึ่งกิโลค่ะ เห็ดค่ะ หั่นท่อนเลยนะ ล้างทำความสะอาดแล้วเราหั่นท่อนเลยค่ะ หั่นยาวๆแบบนี้เลยนะ สำหรับท่อนไหนที่เขาไม่ยาวมากเราก็ไม่ต้องหั่นแล้วนะ นี่เลยค่ะ แล้วเรามาดูเครื่องค่ะ ก็จะมีขิงหั่นแว่นเลยนะคะ รากผักชี ต้นหอม พริกไทย แล้วก็จงเจียวค่ะ หรือพริกหอมนะ ตัวนี้เลย เดี๋ยวเรามาดูวิธีและขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ ให้เพื่อนนะใช้กรรไกรค่ะ ตัดหลังเลยค่ะ และเอาเส้นดำออกนะ แล้วใช้ไม้จิ้มฟันค่ะ งัดตรงหัวกุ้งออกมาเลยค่ะ เขาจะเป็นเหมือนพวกขี้กุ้งนะ ไส้กุ้งอะไรประมาณนี้ค่ะ ควักออกมาเลยค่ะ บางตัวก็จะเห็นได้ชัดเลยนะ เป็นถุงเลยค่ะ นี่เลยเห็นไหม นี่ค่ะ ให้เรานำพริกไทย พริกหอมหรือจงเจียวนะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วเรานำไปทุบนะ ให้พอแตกค่ะ และรากผักชีค่ะ ให้นำไปทุบเลยค่ะ ให้ใส่น้ำมันลงไปหนึ่งช้อนค่ะ นี่ค่ะ แล้วเราใส่นะ พริกไทยแล้วก็จงเจียวที่เราทุบไว้แล้วนะ ลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะผัดให้หอมก่อนนะ เมื่อเราคั่วจนมีกลิ่นหอมแล้วค่ะ ให้เราใส่รากผักชี แล้วก็ขิงค่ะลงไปเลยค่ะหลังจากที่เราผัดมาจนมีกลิ่นหอมแล้วนะ ให้หรี่ค่ะมาปิดไฟกลางมาทางอ่อนนะ และปรุงรสด้วยซอสฝาเขียวค่ะ ครึ่งช้อน ซีอิ๊วขาวค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ และน้ำสะอาดค่ะ สองช้อนค่ะนี่ค่ะ แล้วเราจะตัดรสนะ เพื่อให้มีรสชาติกลมกล่อมขึ้นนะ ไม่เค็มโดดค่ะ ด้วยน้ำตาลทรายครึ่งช้อนนะ หลังจากที่เราใส่นะ น้ำลงไปแล้วค่ะ เราจะใส่น้ำหมดสี่ช้อนนะ เราจะใส่เพิ่มลงไปอีกค่ะ เราหลีนะ ให้มีไฟอ่อนค่ะ นี่ค่ะ เมื่อเราปรุงรสชาติเรียบร้อยค่ะ ให้ใส่กุ้งลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วเราปิดฝานะอบเลยค่ะ ค่ะ หลังจากเราอบได้ สองนาทีเนาะ เราก็มากลับด้านเลยค่ะ นี่ค่ะ เราอย่าอบนานนะ เพราะถ้าเราอบนานค่ะ กุ้งจะแข็งค่ะ ให้อบประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เราก็มาใส่ส่วนของเห็ดลงไปเลยค่ะ ระดับไฟของแต่ละครัวไม่เหมือนกันนะ ถ้ารู้สึกมันแห้งค่ะ ให้เพื่อนๆเติมน้ำได้เลยนะ นี่ค่ะ เมื่อเห็ดสุกแล้วนะ กุ้งก็สุกค่ะ ใส่ต้นหอมเลยค่ะ แล้วเราก็อบเลยค่ะ ก่อนการเอาขึ้นนะ ใครไม่ชอบกลิ่นน้ำมันงาไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ เพิ่มความหอมนะด้วยน้ำมันงาค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ สำหรับเมนูกุ้งอบซีอิ๊วค่ะ เทคนิคง่ายๆเลยค่ะ เราจะกินกุ้งอบให้อร่อย เราอยากอบกุ้งนาน สุกจนถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ กุ้งของเราก็จะนุ่มอร่อยไม่แข็งแล้วค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากติดตามช่อง Asia Food Secret ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ